สวัสดีครับ รีวิวรถยนต์ Volkswagen Vento ทะเบียนกไก่ชชิง 9846 ลำปางนะครับ คันนี้รถสีสวยดีนะครับ มีริ้วรอยนิดหน่อยเองครับ โดยรวมยังสวยเลยครับ สีเงาดีนะครับ เนื้อสียังสวยอยู่เลยครับ เดี๋ยวพาเดินชมดูรอบคันนะฮะ คันนี้ผมขับมาจากจังหวัดลำปางนะครับ ภาษีตอนนี้ยังไม่ขาดนะครับ มิถุนา64 ขาดปลายเดือนนี้นะครับ เอกสารชุดโอนครบ เลขเครื่องเลขตัวถังตรงหมดนะครับ เดี๋ยวพาเดินชมดูรอบคันและให้ดูตำหนิชัดๆเลยนะครับ เพื่อง่ายต่อการตัดสินใจนะครับ สีมีตำหนิตรงบนฝากระโปรงตรงนี้นะฮะ แล้วก็ด้านข้างชายประตูตรงนี้นะฮะ แล้วก็ไฟเลี้ยวท้ายตรงนี้แตก ตำหนิมีอยู่เท่านี้นะครับ ด้านนอก เดี๋ยวพาไปชมด้านในนะครับ คอนโซลเดิมพวงมาลัยเดิมเบาะเดิมนะครับ เบาะผ้านะครับ มีเปื้อนบ้างนะครับ อยากให้สะอาดไปซักได้นะครับ ถอดซักได้พวกนี้ ดูเบาะหลังครับ มีลำโพงเครื่องเสียงด้วยนะครับ ฟังได้ครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะครับ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาด้วยครับ แปลกดีนะครับ ปกติ Vento จะเจอเป็นเกียร์ออโต้ซะส่วนใหญ่ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เปิดกุญแจสตาร์ทนะครับ แล้วกดปุ่ม ติดแล้วนะครับ เครื่องเดิม ADZ นะครับ ขับจากจังหวัดลำปางมานะครับ ถ้าชอบติดต่อได้นะครับ เปิดท้ายให้ดูนะครับ ด้านหลังนะครับ มีซีดีแบบรุ่นเก่านะครับ พื้นยังสวยนะฮะ ยางอะไหล่ยังมีอยู่นะครับ แล้วคันนี้เรียบร้อยดีนะครับ นี่ไม่ได้รีวิวให้ดูนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดตาก ถนนใหญ่มันไปแล้วกลับรถยากนะฮะ ให้ดูเท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ